พี่น้อง แม่บัวไปตลาดแลงมื้อนี้ หมากหุ่งสุก 50 20 บาทค่ะพี่น้อง 20 บาท ลูกใหญ่เบ้อเร่อ ไปได้ปลามาอีกค่ะ คั่วแล้วเรียบร้อย ปลาโจกสามตัว เบิ่งหนูตัวใดก็ดีพี่น้องเอ้ย ได้สามตัวค่ะ เพิ่นว่าเพิ่งขึ้นจากน้ำมาใหม่ๆ นี่ค่ะ ดิ้นๆ เลยค่ะ ดิ้นๆ เลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งนะคะ อันนี้แม่บัวทำแล้วเรียบร้อย คั่วแล้วนะคะ แม่บัวก็จะหมักละค่ะ หมักเข้าตู้เย็น พรุ่งนี้ก็จะตากค่ะ เบิ่งตัวใหญ่บ่คะ ใหญ่เด้อจ้า กิโลหนึ่งค่ะ 40 บาท ว่าซั่น แม่บัวก็เลยให้ 50 บ่ต้องทอน สงสารเขา เดี๋ยวแม่บัวหมักก่อนนะคะ หมักก่อนค่ะ พรุ่งนี้จะตากแห้ง ไม่เอาปลาโจก แต่มันมีปลาโจก ก็ได้เอาคือเก่าพี่น้องเอ้ย พู้นนะ แต่ละตัวใหญ่บักเอฟ ได้สามตัวค่ะพี่น้อง